แม่น
ไปไปทำงานจะไม่พ่อว่าอีก พ่อก็จอบว่าแตะลูก เขาเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็จอบว่าเขา
หอมเนาะ หอมน้ำมันมวยเว้ย
ฮะ
ด้วยท่ามันมวยครับหอมแบบพี่บ่อ๋อคิดพ้อสมัยเตะกีฬาสีเลยเตะฟุตบอลเนาะ
ยาเขียวยาเขียว
อืม
ขาดบ่ได้
เดี๋ยวทำให้ใหม่
เรามาดริฟกันนะครับ ภาคบ่ายนี้กับอเมซอนสาขาสองครับผม
เราจะไปใส่แบรนด์เขา
อเมอเมซอนก็ได้ครับนะ
เอออันนี้สั้น
นี่เมล็ดนี้จากเอธิโอเปียนะครับผมพันธุ์นี้ครับ
อ่าใช่ครับ
แม่นอยู่บ่
แมนครับ
มั่วไปเด้นี่อุ้ยลืมเอามาให้โอ้ย
เอา
อันแดงเอาก็เอาเม็ดเม็ดกาแฟที่ตามาให้เนี่ยสามอย่างคั่วกลางอ่อน เข้มกลางอ่อนนะมาให้พี่แขกสองสามซอง
โมเมนโมเมนมึงเออกมาเถอะอันมาอย่างละสามซองเลย เป็นเก้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจผิด
สามซองอย่างละอัน อย่างละซองคั่วกลาง
เออ
เข้มกลางอ่อน คนละสีดอกเออ
น้องใส่นี่ด้วยเหรอ
เออไม่ใช่
อ่าปกติลูกค้ากินแบบไหนครับผม
เออปกติผมกินเอ่อเอ่อคั่วอ่อนนะครับผม
คั่วอ่อนอืมทำไมไม่ไปกินเม็ดมะขามเลยครับถ้าคั่วอ่อน
ใช่ครับ โอ้ อันนั้นมันคั่วแก่ครับผม
นี่นี่ original ต้องทำแบบนี้นะครับทุกคน
ใส่ใส่ไอ้ลองหมุนไอ้เนื้อ
อ่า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 
แบบ มันไหม
ออกกำลังกายแขนหน่อย อืมอ่า
มันขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟด้วย
อ๋อ
อืม
มันเมล็ดกาแฟถ้ามันเป็นคั่วเข้มอ่ะมันมันจะปั่นง่าย
อ่า อ่าอ่าอ่าแข็งแข็งเนาะ
อืม
ถ้าเป็นคั่วเข้มอ่ะ
อืม
ไม่มันมันอยู่ที่ขั้วดิดิ
มคือมันจะปั่นง่ายแต่ถ้าคั่วอ่อนอ่ะ มันเม็ดเม็ดเม็ดมัน
อ๋อ
อืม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 
แข็งกว่ามันจะปั่นยาก
เอออ๋อ
ทิ้งย่านอันแถวมันน่ะนั่นอยู่
เออ นั่น อ่อน
อันนี้เป็นกาแฟของน้องชายนะครับ
Forest Cop ตอนนี้อยู่ห้วย ไร่
Forest Shop เดี๋ยวนี้อยู่
ขายดีมาก เมื่อกี้ผมผม
อยู่ห้วยไร่ครับ
ผมทักหาเมื่อกี้ไม่มีเวลารับโทรศัพท์เลย
อ๋อครับผม
ล่างถ้วยครับผม
อ่า ของต้าจะมีสามรสนะครับผม
อ่าอ่าอ่า
อันนี้
พวกเข้ม
เป็น คั่วเข้มนะครับ
พวกกลางพวกกลาง โอ้ยเบิ่งเนี่ยอ่าน
โอ้ย
สามสามสามระดับ
ออกเนอะ ตาตา
สามอันนี้คือสามระดับครับ อันนี้คือคั่วอ่อน
อ่อน อ่า
แล้วก็จะมีกลาง
กลาง อ่า
แล้วก็จะมีเข้มนะครับ
เบ
ดูจากสีนะครับผม
ย ปวดปุ้ยอินฟลูเอนเซอร์เฮาไหมโอ้ย
สีขาว นะครับ แล้วก็สีน้ำตาล
อือหือนักรีวิวอือหือ
แล้วก็สีดำนะครับผม เยี่ยมครับผม
โอ้
ยังไม่ได้ลองเลย
ย
เอาโฆษณาเนาะ
อ๋อ
ฮะ
อืม
คออ่อนบอกว่านะครับ
มันลวงอีกเลยโอ้ยมั่วอีกเลย
เป็นอย่างมาเออ สอดแทรกมาให้อย่างเขาไทยคลิป
เขาเฮ็ดอีหยังมั่วโอ
จริงจังเนี่ยโอ้ย้
ย
โอ้ยหามันนี่
เดี๋ยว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 ทายไปให้ต้ามันก่อนนะครับ ทางนี้ก็กินครับผม
อืม ดริปนี่มันมีอุปกรณ์หลักๆนี่คือหยังแหน่ครับ จักจักอย่าง
หลักๆก็คือ saver
ฮะ
saver
เซฟเวอร์อะเอ๊ะเรียกว่าเซฟเวอร์
ก็คือตัวตัวตัวใส่น้ำครับ
โอ้ตัวเสนาม
แล้วก็ dripper
dripper
อ่าครับ dripper ตัวกรอง
อันนี้ cooler บ่ครับอิหยัง
<laughs> อันนี้
อิหยัง
อันนี้ตัว
อิหยังคือบ่เลอนำนี่เอ้า
อ่า ตัวบดเครื่องบด
บดเดอร์
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้
อ๋อ
กา
กาเบอร์
อ่า <laughs> ประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ
หลักๆหลักๆ
ครับผม อืมแหม
แล้วก็ filter filter filter
โอ้ ฟิลเตอร์พร้อมบัดนี้
filter
อืม
filter
ครับครับ อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กินมากินกาแฟกับอันอันเบลโยอยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกก็มี
เดี๋ยวล้างกระดาษก่อน
เออ อยู่อยู่อยู่อันข้าง
อืมล้าง
ล้างกระดาษเพื่อเพื่อให้กลิ่นกระดาษมันออก
ถึงอยู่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 ร้านพี่นะ
อ๋อ ครับ อืม
สอนเขาใหญ่
ล้างกระดาษ
ล้างกระดาษพร้อม อืม
เอออันนั้นเขาเขานั่งอันเฮ็ดงานกันอยู่หัน เขานั่งคุยอันเบิ่งภาพกันคือมาถึงพี่ก็ได้
อืม มาทั้งพี่เลย มากินกาแฟก่อน
มาถึงพี่กินกาแฟไหมถอยอันนี้ออกอย่างนึงแล้วอันอัน
โอ้ ครับๆๆเอาๆๆ
โอเค เอาเบลทำท่าหมุนเนี่ยเออเออส่งให้ตาเพิ่ง
อ๋อ ครับๆอืม
ทุ่มจากบ้านนี่
มันจักพอครึ่งโลบ่ครับ นี่เท่าใดนี่
สองร้อยห้าสิบไหม
อันหนึ่งอ่ะ
ถุงหนึ่งไม่รู้เคยซื้อนานแล้ว
น่าจะประมาณส่ำนี้ล่ะครับ
สองร้อยห้าสิบ
บวกค่าส่งแล้วบุ บ่รู้
ยังยังครับ
น่าจะบวกค่าส่งสองเจ็ดสองแปดไปพู้นล่ะ
อืม ประมาณนี้นะครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาร้องเพลง อั่น หนีอายุเจ้าของแท้
มีบ่มีบ่ เอามาแล้วมึงแรงแรงน่ะสอจอวนเมื่อคืนนี่วนให้ไอ้ไปหา อันซาไม่สูบจังไหนเก่าจังไหนเก่าเห็นเป็นบ้าอีกเมาวันนี้โอ้เราซองกลมลิตรเนาะ
กินเบียร์ กินเบียร์เหยียกเมาเลยว่ะ
กินไม่ได้ พี่แขกเททิ้งเลย <laughs> เป็นจังไดบุเมา พี่แขกชวนพากันไปทิมเนาะมันเมาเร็ว
ดริปก็มีหลายสูตรครับ
อืม
ก็มีสองน้ำ สามน้ำ
อืม
สวัสดีค่ะ
สี่น้ำ
อืม
น้ำแรกก็คือ
มียอดเก็บไหม
blooming ก่อน
ครับ บูม นี่
บูม
มียอดเก็บไหมคะ
โอ้พี่จุก
ทำไมไม่ให้ฉันพูดให้จบก่อน
พี่จุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเจ๊เลยนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจ๊เลยนะ
ฮะ
เจ๊เลยนะ
ผมมา ผมมางานขาวดำกันยังมา
อ๋อ
อ๋อขาวดำ
โอ้ขาวดำทำไมใส่เสื้อฟ้ามา
เอา
อืมยังไม่ได้เปลี่ยน
เอาเก้าอี้มาให้ลุงจุกหน่อยลูก
เดี๋ยวเก้าอี้ผมมีอยู่
เปิดกล้องหน้าบ้านให้หน่อย
ฮะ
ก็ไปเอามาแม่
มามามาพี่นั่งกิน
กินกาแฟก่อน
เอาเจ้าขึ้นมานั่งดิสัน
เห็นไหมค่อยเอาเบียร์ขึ้นมาให้เขาเออเอาเอาเอายืมมานั่นของเสียเกียงมา
ไม่เป็นไร
อ๋ออันแนวกด
ถามเพิ่นว่าสิใส่สิเศร้าเพิ่นน่ะนะ
เก็บไว้กัน
แกมีสองอันพูดได้ไปหยังพูดได้ตาพี่น้องทั้งนั้น
น้องไอ้ลูกของน้องแม่
โอ้สวยเลยมอง
อืม
ปั่นจักรยานแล้วถืออหย่างตอดสักอย่างนะ
อ๋อ
อืม
อิหยังตอดกระต่ายเหรอ
ปั่น ปั่นมาทางนี้นะครับ ปั่นมาทางบ้านแกงไม้นี่แหละ
เออ
แกงไม้นะแล้วอาจจะช่วงออกกำลังกายแล้วเลือดมันสูบฉีดบ่
อืม
แต่เขาอาจจะแพ้ด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เออเออ
แพ้พวกเหล็กในพวกอะไรตัวที่ต่อยอะนะ
อืม อืม
แล้วมันก็เขาเขาก็ ช่วงช่วงที่เขาเขาไอ้อันนั้นนะเขาก็โทรเขาก็ทำงานโรงพยาบาลนะ
มีโรคประจำตัวว่ะพี่
ไม่ไม่รู้เหมือนกันเขาก็โทรบอกไอ้เขาก็ทำงานโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลสังคมนี่แหละเขาก็โทรบอกให้เอารถมารับ
อืม
พอเอารถมารับก็ ก็เริ่มหมดสติอยู่บนรถแล้วก็น้ำลายฟูมปากอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ โอ้โห
คนหนุ่มๆอะประมาณสามสิบ
อืมแข็งแรงนี่แข็งแรงใช่ไหม
สามสิบบ่เกินสามสิบห้าสัน
ปั่นจักรยานก็ตายได้
หรือว่ามันช่วงช่วงอาจจะแบบ ตอนที่ปั่นใช่ไหมหัวใจมันเต้นเร็วอะไรเลือดสูบฉีดอะไรนี้บ่หรือว่ามันที่แพ้ด้วยบ่
น่าจะแพ้อะค่ะ
เนาะ
ไม่หลักๆคุณออก
เพราะว่ามืออันมือวันเกิดพ่อเฒ่าอะล่ะ
อืม
ทีแรกเพิ่นสิเฮ็ดลาบเป็ดอยู่นี่แต่ผมกลับก่อน
เออเออ เออเออ
วันนี้บ่ทันได้กินลาบเป็ดนะได้ได้เปลี่ยนมาเป็นงานศพแทน
เออ
เพราะว่าผมผมถึง ผมถึงทบแล้วเนาะเพิ่นก็เลยโทรมาตามหลังว่าเอ้า
USB driver mode.
จุกันหลานหลานเสียแล้วเนี่ยว่าซั่นเอ้าผู้ใดซั่นเนาะปองแหมอั่น
มาแล้ว
ช็อกแบบอิหยังอิหยังก็บ่มีไผรู้เนาะแต่แกก็เป็นปกติ
แก้ว แก้วกระดาษมันมีข้อเสียอย่างหนึ่ง
ครับ
มันมีกลิ่นกระดาษ
อืม
นะล้างล้างแก้วก่อน ล้างน้ำร้อน
บ่กล้องห้วยไร่มันเป็นอันนั้นนั่นน่ะบ่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่คือใส่ซื่อ
มัน
แสดงเฮ็ดแสดง
แสดง
ๆอ่าการแสดง
นี่นะ เดินเราเดินพาเหรดในงานนั่นน่ะจัดเปิดงาน
อ๋อ อ๋อ
อันบ่แม่นอัน พ่อใหญ่เฉลิมพลเนาะก็สิได้สมัคร
โอ้พ่อใหญ่เสริมผมเราเป็นนายกคนเดียว
เอธิโอเปียเนาะนี่ครับขัวอ่อนเนาะ
เมาอะไรเมื่อคืน
เอ่ออ่อนอ่อนค่อนกลางครับ
ทั้งเมาทั้งทั้งเมาทั้งม่วน
เออ
อันนี้เป็น
ม่วน
ม่วนบ่อยากเมื่อนะบ่
มันเป็น blend มาจากหลายๆหม่องอะครับ
อืม
เจ๊น้อย เมียผมแฮงบ่อยากกลับ
เป็นจากหลายๆที่
เอาจนเขาไล่หนีเขาจะเก็บโต๊ะไล่
ครับ
เอธิโอเปียไทยแลนด์
เจ็บคอพุ่น
อืมอืม
แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
ห้องหลายบ่วะ
ห้องหลาย
ปานามาป่ะ
ครับ
ม่วนเนาะ
มาแล้วนะอืม
นี่ล่ะเวลาเขาม่วนมันก็ม่วนสิล่ะ
แล้วก็หมัก
คุณหมอเดือดหลายคันผมท่อเมียเนี่ยสงสัยเดือดกว่านี้
เอ่อ กลิ่นออกแนวแนวเบอร์รี่เบอร์รี่
โอ้ยเหยียบโต๊ะแล้วตั้งแต่นั้นกัน
เห็นผมเหยียบโต๊ะนี่ว้าเหมือนแนวเพิ่นเลย เห็นผมเหยียบลำโพงน่ะว้ากิ๊ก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 
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนคนทำ
อ๋อ
อาจารย์มีเวลาที่เคย
ชิมก่อนว่าผ่านไหม
อืม
นะดะ
เอ้าเจ้าของสูตรก็ยังอันนั้นอยู่บ่
อืม
อืมเป็นจั่งใด
กลมกล่อมไหม
ใส่ผงชูรสจักหน่อยบ่ครับ
คืออยู่ดิ
อืม
เอ้านักร้องอันผู้กำกับอยู่ไสเนี่ย
ดิ
พู้นครับ เพิ่น เราก็มาฮอดว่าหั้น
สิถ่ายรูปบ่
เราก็มาฮอดอย่าง
ฮะ
สิถ่ายรูปบ่
เดียวนี้
ถ่ายรูปแล้วบ่
ดิ
โอ้นั่นบ่
นี่ผมไปถ่ายแล้ว
บ่ก็นึกว่าถ่าย
บ่ทันได้แต่งหน้าอยู่ครับ มันสิแต่
นึกว่าถ่ายเหรียญไทยอันนั้นไปละสวัสดีครับพี่เอ
เป็นเป็นตาย้าน
โอ้พี่เอสวัสดีครับ
เอามาที่สวัสดีค่ะ
เอาคือเห็นรถคือ
อิหยัง
อ๋อ
เห็นรถเปล่าๆไอ้รถจอดอยู่พี่เอไปอยู่ไส
มีหลายแท้
ครับพี่จบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ในห้อง
อา นี่ๆมาแล้ว มาแล้วทุกคน
ครับผม
บ่สิให้จุกใช้หั่นล่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
บ่ได้เขาบ่
แกล้งตะกุยครับ
ขายไปขายไป
เขาบ่ให้ผ่านมือ
สู้นี่แกล้งตะกุยเลย
เขาบ่ให้ผ่านมือ
หอมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้าโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หอมใช่ปะ
ยน้องพลอยคนสวย
ไอ้สวยสิวขึ้นหน้า
ครับพี่เบล สิวขึ้นหน้าเหมือนพี่แบงค์เลย
สวัสดีครับ
พี่แบงค์ก็สิวขึ้นหน้า
อืม
เอามาครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
อ๋อเบลก็เอามาเหมือนกัน แต่เอามาไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เอามาก็พอดีแหละ.